สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ดูอะไรก่อนสำหรับดิฉันดูลัคนาค่ะ ราศีดูได้ไหม ก็ได้ แต่ว่ามันมันไม่ชัวร์ ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนลัคนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการอ่านดาวก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านด้วย เพราะว่าบางคนไม่ได้เรียน มีแต่ฟังคลิปหมอดูนั้น หมอดูนี่ แล้วก็มาประมวลผลใส่ตนเอง วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน วันนี้ออกคลิป สิบห้า พฤศจิกายน ดาวโชค ดาวชัย ดาวคู่ครอง ดาวหุ้นส่วน เริ่มเข้ามาทับตัวท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด พย หกแปด นะคะ ดีหรือเปล่า คนโสด ระวังรถไฟชนกัน คนมีคู่ครองแล้ว คู่ครองของท่านดู ว่านอนสอนง่าย หรืออยู่ๆรักเราเป็นพิเศษ คนที่มีหุ้นส่วน ไม่ว่าทางการค้าหรือหุ้นส่วนในการ ไม่ว่าเช่าซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครกำลังมองหาคู่ค้าหุ้นส่วนเหล่านั้น มีโอกาสเจอค่ะ สมมติว่าใครจะปล่อยบ้านเช่าอย่างเงี้ยค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ท่านก็มา หุ้นส่วนนั้นก็มา หรือมีคนเช่าบ้านมานะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวท่านคือชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ดาวอังคารเข้าสู่เรือนการเงิน พอเข้าสู่เรือนการเงินแล้วนะคะ โดยเฉพาะหลังวันที่ หก ธันวานะคะ หก ธันวา หกแปด ดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่เรื่องของการขยับขยาย เรื่องของการเงินการทอง การหาโชค หาโอกาส หาความมั่งคั่ง บางคนกำลังจะสร้างบ้านแปลงเมืองได้ บางคนจะลงทุนธุรกิจได้ บางคนกำลังมุ่งมั่นในการสร้างความเติบโต โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ของตนเองเป็นหลัก ในตลอดเกือบสองปีที่ผ่านมาที่ดาวของท่านผิดปกติ ตอนนี้ท่านเดินดีละนะคะ ดังนั้นตลอดที่ผ่านมาในพฤศจิกายน ในตุลาคมที่ผ่านมาท่านกำลังมุ่งมั่นสร้างบางสิ่งบางอย่าง แล้วโอกาสที่จะก่อเกิดรายได้ก็หลังวันที่ หก ธันวาคม หกแปด ใครจะกู้ยืม ใครจะสร้างพันธะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินได้หมดเลยค่ะ เป็นโอกาสดีค่ะ แต่ ความเป็นจริงของชีวิต หนึ่งจะต้องดูพื้นดวงของท่านว่าแข็งแรงหรือเปล่า การลงทุนทำมาหากิน การทำกิจกรรมในครั้งนี้ มันจะประสบผลสำเร็จและงอกเงยเป็นร้อยล้านพันล้าน หรือชีวิตจะมีความมั่งคั่งเกิดขึ้น ข้อต่อไป ถ้าใครจะกู้ยืมเงิน ลองดูศักยภาพของตนเองว่าเรามีโอกาสที่จะใช้คืนได้ไหม ถ้าแยกย่อยง่ายๆสำหรับคนเกิดรายวัน คนเกิดวันอาทิตย์บุญเก่ามา วาสนามาเต็มๆ มีอำนาจมียศศักดิ์ หรือท่านสามารถขายตำแหน่งของท่านเพื่อได้เงินค่ะ คนเกิดวันจันทร์ ท่านกำลังงกงกเงินหาเงินหาทองใหญ่เลยกำลังโอ้โหกำลังมีความสุขในการจัดบางคนเป็นผู้จัดการมรดกก็จะได้ดูแลกิจการ หรือบางคนต้องทำหน้าที่แทนครอบครัวในการดูแลกิจการบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันอังคารโอ้ท่านกำลัง มันตกหล่นเข้าไปในบ่อเงินบ่อทองบ่อโชคบ่อสิริมงคลแล้วก็โอ้เอาใหญ่เลยโอ้สนุกสนานกึกกักกึกกึกอ่า ถ้าใครมีเงินมีทองแล้วก็ได้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสุขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนเกิดวันพุธกลางวันก็ยังมีในเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขแล้วก็พิจารณาในเรื่องการเงินการทอง คนเกิดวันพฤหัสบดีงานจะเป็นเงินเงินจะเป็นงานบันดาลสุข คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยโอ้โหเต็มเต็มไปด้วย ความสุขสำเร็จนะคะ คนเกิดวันเสาร์เต็มไปด้วยมากความมากบารมี แล้วก็เครดิตบางสิ่งบางอย่าง ท่านอาจจะไปกู้ยืมไหม หรือเอ้ยตำแหน่งงานขึ้น แล้วท่านเอาตำแหน่งงานเนี้ยไปกู้ยืม หรือไป ทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้รายได้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหม คนเกิดวัน พุธราหู พุธราหูอาจจะขายทรัพย์สินได้ อาจจะแปลงทรัพย์สินเป็นทุนบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็อาจจะกู้หนี้ยืมสินผ่านนั่นแหละบางคนน่ะ กู้เล็กกู้น้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านและความเป็นจริงของชีวิตท่านด้วยนะคะ ก็อยู่ในข่ายที่เหมือนจะโชคดีนะคะ เหมือนจะโชคดีมีความสุขแฮปปี้เลย ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าลืมว่าดิฉันทำนายแค่ภาพรวมไม่ได้ทำนาย รายส่วนบุคคลของท่าน แต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันว่ามันก็อยู่ในภาพรวมที่ดีแหละ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินการทองการทรัพย์ท่านก็ตำแหน่งโดดเด่นนะคะตำแหน่งโดดเด่นมาก ก็คงจะหมุนเงินหมุนมาหมุนไปหมุนโชค มีสิริมงคลเกิดขึ้น แล้วก็มีความโชคดีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเลยสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ใคร อยากจนอยู่อ่าอยากจะลงทุนหุ้นลงทุนหวยลงทุนทองคำหรืออยากจะบางสิ่งบางอย่างให้ ได้ความเจริญเติบโต แล้วก็การเงินการกระเป๋าเนี่ยมัน หนามันฟูมันฟ่องขึ้น ก็ขอให้สำเร็จเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ตามดวงดาว